เออ <chuckles>
ตัว แล้วพี่กวางฮ่าเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
เพราะพี่กวางบอกว่าเวลาพูดในไลฟ์ห้ามหลุดนะอะไรอย่างนี้ไง ก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกแต่ขอเขาเรียกว่าตัวกับอันนี้แต่พี่กวางไม่เคยเรียกพี่มิ้นว่า
ไม่ไม่
ตัวอะไรสักอย่างเลยนะพี่กวางจะเรียกพี่มิ้นว่า เธอเราเธอเราเธอเราตลอด
เออ
แต่พี่มิ้นเวลาคุยไลน์กับพี่กวางพี่พี่มิ้นจะแทนตัวเองว่าตัว แทนพี่กวางเออแทนแทนแทนตัวเองว่าเขาแล้วแทนพี่กวางว่าตัว ตัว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 อะไรอย่างเงี้ยเออตัว
แล้วมีคลิปวันเกิดที่พี่กวาง
ตัว อะไร ตัวเชี่ย
มีคลิปวันเกิดที่พี่กวางส่งมากระลองให้เขาอะแล้วแบบมันเป็นชิ้นเดียวในโลก ก็คือสั่งทำเป็นหน้าเขาเป็นรูปเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วนางก็พี่ก็บอกว่าเอ้ยขอโทษนะไม่ได้ส่งของขวัญให้เลยคือเพิ่งรู้จักกันอะ เออไม่ได้ส่งของขวัญให้เลยขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เคยยังไม่ได้เจอกันเลยนะ สิบเอ็ดมิถุนา
อืมยังไม่ได้เจอแล้วเด็กๆอ่ะก็แบบรอดูของขวัญพี่กวางในไลฟ์ค่ะรอดูค่ะอยากเห็นค่ะ พี่มินก็แบบว่าเธอรู้ไหมเรานั่งรอของขวัญเธอทั้งวันเลยนะ <laughs> แบบแม่งกดดันกูชิบหาย <laughs> บอกว่าไม่ได้ส่งไปไม่ได้ส่งไป เสร็จแล้วสุดท้ายก็ส่งค่ะก็ส่งคือจริงๆก็วางแผนไว้ตั้งนานแล้วเพราะมันต้องสั่งทำเออสั่งทำให้จากที่ร้านอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าต้องสั่งทำล่วงหน้าก่อนเจ็ดวันนะคะอะไรเงี้ยก่อนวันเกิดเขาเจ็ดวันคือพี่วางแผนไว้หมดแล้วอ่ะ ก็เลย ส่งไปให้แต่ไม่รู้ว่า เขาไม่รู้ว่าวันไหนอันไหนของพี่ไง เออแล้วก็
อืม
นางก็แกะของคนที่มีรายชื่อก่อนเนาะอ่ะคนนี้อยู่ไหมคะอ่ะแกะของคนนี้ก่อนอ่ะคนนี้อยู่ไหมคะแล้วกล่องนี้ของใครของใครอะไรเงี้ย
เพราะมันไม่ได้เยอะเพราะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าแบบมันน่ารักมากบางคนก็เขียนเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมไม่ถึงสิบชิ้นแต่ก็คือเยอะสำหรับเราแล้วแต่ปีนี้
น้องแอนดูอยู่ใช่ไหมวันนั้นอะ
เออแต่ปีนี้น่าจะเยอะว่ะเราตั้งเป้าไว้สัก
เธอตั้งเป้าเลยเหรอ
สิบห้าชิ้น ใช่เราว่าตั้งสิบห้าชิ้นเนี่ยต้องมีละ
เอ้ยรอบนั้นก็เยอะอยู่หลายชิ้นอยู่
ตอนนั้นน่าจะประมาณสิบชิ้นอะ น่าจะสิบชิ้นได้
ก็มีของพี่กวางไปด้วย
อืม
แล้วนางก็เปิดกล่องสุดท้าย เออนางร้องไห้ด้วย <laughs> เราแอบเห็นด้วย <laughs> เธอดีใจใช่ไหม
ใครเอาก่อนวันเกิดเราใครจะส่งมาเนี่ยจะขอเฮ้ยตอนนั้นเราขอแกะไว้เก็บวันที่สิบเอ็ดหมดเลยเด้อ เนาะเราเก็บไว้วันที่สิบเอ็ดหมดเลย
นั่นแหละ
ไม่ถึงร้อยน้องแอนเพราะน้องแอนก็มีด้วยหนึ่งในนั้นอะของขวัญน้องแอนวันนั้นอะ
น้องแอนด้วยของน้องแอนด้วยจำได้อยู่
ใช่ อืม
นั่นแหละก็นางก็แกะ เปิดกล่องแกะแกะ มีแต่ถุงพลาสติกอะที่พี่กวางยัดเข้าไปอะ
โคตรเป็นตีน
มีแต่โฟมกันกระทงกระแทกอะไรอย่างเงี้ย นางก็คุยอะไรของใครวะอันนี้ของใครวะ เออ พอรู้ว่าเป็นของพี่กวางเอ้ยบ่อน้ำตาตื้นเนาะ เออของเธอจริงๆเหรอ
ก็แบบว่าถ้าโควิดมันใกล้จะถ้าโควิดมันใกล้จะซาก็อยากให้พี่กวางมาหา
มีถุงเยอะว่าสัน
เหมือนกันแหละก็เราบอกพี่กวางว่า เราแบบ ภูมิภูมิใจนิสัยแบบนี้ของพี่มิ้นกับพี่กวางมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ก็คือจริงๆบอกพี่กวางเธอไม่ต้องซื้อของขวัญอะไรให้เราเลยนะเราขอแค่อยากมีเธออยู่ด้วยในวันเกิดของเราเท่านั้นแบบขอแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือคิดคือตอนเนี้ยคิด
ขออะไรขออะไร
ไม่ก็ขอให้อยู่ด้วยกันขอให้ได้กันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ทำไมนอกไลฟ์ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย <laughs> เธอปีเนี้ยไม่ต้องซื้อของขวัญให้เรานะเราไม่อยากได้อะไรเลยอะเธอไม่ต้องนุ้ยห้ามซื้อเด็ดขาดเลยนะ
เออเขาไม่เอาอ่ะ
เอ้า ทำไมอะแล้วเธออยากได้อะไร
ก็ขอแค่ว่าแบบ อยากได้เธอ
<laughs>
ไม่เอา
โคตรโหดอะคำตอบนางอะ